วันนี้เราจะมาทัวร์บุญกันนะคะ เริ่มจากวัดพุทธโสธร วัดโพรงอากาศ วัดต้นโพ และวัดสุดท้ายก็คือวัดหว้าเอน ทั้งหมดนี้อยู่ทางภาคตะวันออก ฉะเชิงเทราและปราจีนบุรีค่ะ มีโรงเจหลังวัดพุทธโสธรด้วยค่ะ
วัดงามอย่างเทพสร้าง เวียงวัง อันนี้ วัดหลวงพ่อโสธร ฉะเชิงเทรา สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ วัดหลวงพ่อโสธร หินอ่อนจากอิตาลี ฉะเชิงเทรานะคะ นี่ตลาดหน้าวัดคนเยอะแยะ
วัดโสธรวรวิหาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหารนะคะ เดิมชื่อวัดหงส์ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธร พระคู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทรา เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิ หน้าตักกว้าง 1.6 เมตร 1.65 เมตร กว้าง 1.48 เมตร ฝีมือช่างล้านช้าง ตำนานเดิมนั้นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิ หน้าตักกว้างศอกเศษ มีรูปทรงสวยงามมาก ได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ วัดที่สองนี้คือวัดโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หลวงพ่อสมชายเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 48 ไร่ และหลวงพ่อได้เริ่มสร้างพระอุโบสถเมื่อปีพ.ศ. 2538 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสักการะพระพิฆเนศกันนะคะ มีบ่อปลาด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปดูเขาให้อาหารปลากันค่ะ
โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนะ
มันจะตก
เด็กน้อยให้อาหารปลา
นี่บางทีมัน
นี่
มา เห็นไหมมันมาแล้วนู่นนู่นนู่นมันมาแล้ว เอาให้มันอีกเร็วๆ เออนู่น
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ เยอะไหม โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าไปใกล้มันโอ้ย
หลังจากขอพรเสร็จแล้วเราจะไปวัดที่3วัดต้นโพกันนะคะ วัดที่3วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ค่ะ เราได้มาถวายสังฆทานที่นี่กันค่ะ
ผู้รู้ท่าน เปรียบเปรยว่า อานิสงส์ในการถวายสังฆทานเปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทร ซึ่งไม่สามารถจะตักตวงได้ว่าจะให้ผลได้มากขนาดไหนนับประมาณไม่ได้เลย อานิสงส์คืออะไรฮะผลที่ตามมาหรือประโยชน์ที่ตามมาจากการสร้างกุศลกรรม นั่นคือวิบากกุศลวิบากนั่นเองที่จะตามมาในภวัติการในภพชาติต่อๆไป นะครับ ใครเป็นรูปปัจจัยนะเดี๋ยว นะครับ เดินไปเก็บนะฮะ
วัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกปีบ จังหวัดปราจีนบุรี ภายในวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์มีต้นโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ที่เชื่อว่าเป็นต้นโพธิ์ที่เป็นหน่อจากต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้จากพุทธคยาประเทศอินเดีย มีอายุราว 2,000 ปีซึ่งนำเข้ามาปลูกเป็นต้นแรก ต้นโพธิ์ต้นนี้มีขนาดเส้นรอบวงของลำต้น 20 เมตร สูง 30 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 เมตร นอกจากนี้ยังมีพระมหาเจดีย์ ประธานของวัดที่จำลองมาจากเจดีย์พุทธคยาด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาห่มผ้า เนื้อดีสีทองรอบต้นกันนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ วัดที่ 4 วัดสุดท้าย วัดหว้าเอน จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วัดนี้เราจะมาถวายสังฆทาน และเราก็จะนั่งสมาธิกันด้วยนะคะ พญานาคเพชรภัทรนาคราช พญาเกศแก้วค่ะ
คณะกรรมการเราไม่อนุญาตให้
สุดท้ายแล้วเรามานั่งสมาธิกันที่นี่ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม